โอเคฮะ Hello สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะ SHELL gamer เจ้าเก่านะฮะ วันนี้ผมก็จะเอ่อทำอะไรที่บางคนก็ยังไม่รู้จักนะฮะ ผมก็จะมาสอนกดติดตามกันนะฮะ แต่พอดีว่าใครรู้แล้วก็รู้ไปนะฮะ แต่มีเพื่อนผมเขายังไม่รู้นะฮะว่ากดติดตามยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเลยคุณก็ต้องกดเข้าไปที่ YouTube คอยแป๊บนึงนะฮะ เน็ตช้านะฮะ โอเค ผมจะตัดคลิปจน โอเค มาได้ได้ใน Android นะฮะ แล้วก็เอาเป็นอะไรก็ได้นะฮะ แต่ผมเอาเป็น บี บี กันแล้วกัน โอเคฮะ เน็ตช้านะฮะ ต้องเข้าใจกันด้วยนะฮะ โอ้ my god ไปดูอันนี้แทนดีกว่านะฮะ โอเคฮะ แป๊บนึงนะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ ของผมมันจะขึ้นตรงนี้นะฮะ ว่าเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะ สตีฟอะไรเนี่ย นี่ก็คือชื่อรายการของเขานะ แล้วก็คุณโอเค กดติดตามเข้าไปตรงนี้นะฮะ แค่นี้นะฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ SHELL gamer